สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกรุงพันตุลากันวันนี้ก็จะมีกับข้าว มีผัดต้นหอมใส่หมูแดดเดียวผัดผักคันจองแล้วก็แกงส้มอร่อยอร่อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ก็นำมาฝากญาติ มีหน้าหนูหน้าท่ายเพื่อนกินอยู่น้ำกันซุ้มน้ำกันค่ะพี่น้อง
เอาเขาคลิปผู้เดียว
ขอบคุณเอฟ ซี ค่ะเขาคลิปผู้เดียวขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ มีความสุขไหม
ว้า มีอยู่หนึ่ง
สู้ๆเด้อค่ะเด้อจะเฮ็ดหลายเวียกงานก็ได้ให้พักผ่อนหย่อนใจแน่ให้พักผ่อนหย่อนใจให้สุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานเป็นนานๆอายุยิ่งตอนยืนจ้ะ
บ่เฮ็ดหนังล็อกเรียกก็ได้ อ่าค่ะเจริญเจริญ ไป
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ไปกันได้จ้า จะพาพี่ทองทัพค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มีแกงส้มปลาดุกค่ะอร่อยอร่อยแล้วก็จะมีผัด แคบหมู มาฝากพี่ทองทัพกับพี่สุบินค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ มาดูการเจริญเติบโตของบักบี้ด้วยค่ะพี่น้องไงแล้วนี่ค่ะ ไงแล้วค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็สู้ๆพี่ทองทัพก็จะทอผ้า ทอผ้าพื้นเมืองค่ะทอผ้าฝ้ายพักกิ้งอื่นๆนะคะนี่ค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งพี่ทองทัพทั้งพี่สุบินภูมิพันธ์รักเคารพให้เกียรติแล้วก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นญาติพี่น้องของภูมิพันธ์นะคะครอบครัวนี้ค่ะก็ เอ่อทุกคนละค่ะที่ในหมู่บ้านไทยงามนี่ค่ะ ก็เป็นญาติกันทั้งหมดนะคะก็มีอะไรก็ดูแลกันภูมิพันธ์ก็ให้ด้วยใจพี่ทองทัพมีความสุขไหมคะ อ่ามีความสุขที่ได้ กินไออาหารอร่อยอร่อยภูมิพันธ์แต่ภูมิพันธ์ให้ด้วยใจนะให้ด้วยใจก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไร มีความสุขในการให้กับคุณคำนี้ตุลาการก็ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดสมปรารถนา พบกันคลิปหน้านะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดี
จ้า
เอฟ ซี ค่ะ